ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับ
เธออาจจะเคยเจอคนที่เขาเสียใจ เธอที่ลวงที่เห็นความรักมันทำร้ายใคร นั่นไม่ใช่เรื่องของเราใคร จากกันไปเพราะวันเวลา เปลี่ยนใจไปเพียงแค่มีใครคนเข้ามา แต่ฉันไม่ใช่แบบเขา ไม่มีคำสัญญาให้เธอ ฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ เธอ อาจในวันนี้เธอยังไม่แน่ใจ ให้เวลาได้ช่วยบอกเธอให้เธอมั่นใจ ว่าฉันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่มีคำสัญญาให้เธอ ฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยน โอ้ เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งนะครับ ผมโตโต้ธนเดช ศิลปินนักแสดงจากช่องวัน 31 สวัสดีทุกคนครับ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มาเจอแฟนๆชาวมหาสารคามนะครับ เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่เลยนะฮะดีใจมากๆ แล้วก็นั่งรอตื่นเต้นอยู่ข้างหลังเนาะรอแล้วก็กินโต๊ะจีนไปด้วยนะจนหม้อไฟเกือบจะไหม้ไปแล้วหม้อหนึ่งนะฮะควันขโมงเต็มห้องไปหมดเลย ดีใจที่ได้มาพบแฟนๆทุกคนแล้วก็ได้มามอบความสุขให้นะครับ แล้วก็นอกจากโต้แล้วก็ยังมีพี่กันเนาะกันเดอะสตาร์นะครับที่รออยู่นะฮะนี่เสียงดีสุดๆพี่กันกำลังรออยู่นะฮะกำลังวอร์มอยู่นะฮะวันนี้ก็ส่งคนน้องมาก่อนนะฮะ มามอบความสุขให้ทุกๆคนนะครับ นอกจากเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับยังมีอีกเพลงที่มาฝากนะครับผม ต้องถามก่อนว่าก่อนจะร้องเพลงต่อไปนี้เนี่ยมีแฟนๆละครเรื่องสิ้นลายโซ่ไหมครับผม ขอเสียงแฟนๆละครสิ้นลายโซ่ดังๆหน่อยได้ไหมครับ น่ารักมากน่ารักมาก ครับแม่ อ๋อชอบบทร้องไห้เหรอครับได้เลยงั้นผมจะร้องไห้ไม่ร้องเพลงแล้วฮะ <laughs> หยอกเล่นครับหยอกเล่นวันนี้เพลงที่เตรียมมาอีกเพลงหนึ่งนะเป็นเพลงประกอบละครเรื่องสิ้นลายโซ่นะกับเพลงฮักที่ใจอยากพ้อครับผมวันนี้เอามามอบให้แฟนๆทุกคนนะครับ